ทุกคนผมกลับมาแล้ว ตอนนี้อยู่ในแมปปลุกสวนอะ ไม่มีใครเอามะพร้าวเลยเหรอ ไม่มีใครเอามะพร้าวเลยเหรอ จะเอามะพร้าวให้นายเนี่ย อ่ะ โอเคเป็นเพื่อนกัน เก็บทุกอย่าง อี พี สี่ครับ
ที่ไหนอะ
อี พี สี่
อี พี คืออะไรอะ
ก็คือภาคไง เนี่ย ไปเลยไปเลย วาง อี พี สี่ก็จะมีเรื่องสั้นครับ อี พี สี่
มามาเดี๋ยวไปเล่นที่นี่
อี พี สี่มีเรื่องสั้นแค่นี้นะครับ ซื้อร้านนี้ มาคืนหน่อย
ลงมาเร็วๆ
เดี๋ยวก็ไป
จะมาโวยวายทำไม มาเร็ว
ก็เดี๋ยวก็ลงไปดูนะ
มาเร็วๆ
โอเค นี่ อันนี้ อันนี้ก็เป็น ตัวเองก็เริ่ม ทำให้ ต้นไม้โตขึ้นแล้ว ต้น ตัวต้นไม้มันเริ่มโตขึ้นแล้ว ต้นไม้ตัวนี้ เวลาที่เราเก็บบลูเบอร์รี่ โอเค เอาของไปขาย ขายทุกอย่างเลย โอเค
เป็นยังคือบอกกระเป๋ามาอย่าถือโทรศัพท์แม่มันสิตกมือมือมันสิตกมือมือ
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ผม ผมกำลังอันนั้นอยู่ แป๊บนึง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมา รอแป๊บนึง ตอนอันนี้ประมาณเก้านาทีนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะเก็บไปเรื่อยๆ เพราะถ้าผมเร่งเร่งตัวเอง เดี๋ยวเอาของไปขายให้หมดก่อน ขายกระเป๋า อาย ขายกระเป๋าขายกระเป๋าโอ้ย อาจจะไป ไอปีนได้ปีนได้โอ้ตกตกตก เก็บต้นนี้เลย โอ้ ไป อ่ะงั้นเอานี่ไปขายก่อน ขายกระเป๋า โอเคเดี๋ยวไปแป๊บนึง มีเรื่องสั้นนิดหน่อย <coughs> มีแบบนี้ด้วยเหรอ อ๋อผึ้งหรือกับมีอ่ะ ฉันไม่มีอ่ะ
พูดไปจะเป็นหยังคือเป็นคนจังสั่น
ไม่มีโพลีนาเลย แป๊บนึงเดี๋ยวผมทำกำลังทำช่องอยู่เนี่ย อ๋อ เกียร์ช็อป ร้านเกียร์ มันแพงเกินไปแล้วจะซื้อยังไง อันนี้ก็ซื้อไม่ได้ ไปก่อนเดี๋ยวขอยุ่งเรื่อง สวนก่อน โย่ ต้นกระบอก โอเค ขายกระเป๋าครับ โอ้ยห้าพัน หนึ่งหมื่นพันโอ้ย เก็บต้นข้าวโพดแป๊บนึง เก็บเลยแล้วก็มะเขือมะเขือ อ่ามะเขืออันนี้เก็บเลย เพื่อนบูท เร่งต้องเร่งสิ เฮ้ยเรากดค้างได้ เราสามารถกดค้างได้ มีต้น กดค้าง เก็บต้นนี้ พวกนี้เอาไปขายให้หมดเลย สองหมื่นแล้วล่ะ ก็จะได้ซื้อร้านเกียร์แล้ว เราต้องค้างไว้ ค้างไว้ตลอด เราต้องค้างไว้ตลอด อย่างนั้นก็ทำได้ไหมเนี่ย โอ้ย ไปเก็บ เก็บปลูกผัก เก็บเลย ขายกระเป๋า สองหมื่นละ มีอะไรเหรอ อะไร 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 มีอะไร อะไร อะไร มีอะไรเหรอ อะไร เมื่อกี้แกขโมยต้นฉันเหรอ เฮ้ยเขาชอบสวนเราเป็นเพื่อนกันเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เพื่อนเราไหม อยากเป็นเพื่อนไหม เดี๋ยวเอาของไปก่อน ไปขาย อุ้ยต้นยักษ์ เดี๋ยวกดค้าง ค้างต่อไปเรื่อยๆเลย แต่เราอยู่ อี พี สี่ นี่ เก็บให้เยอะๆเลย มันจะโตมากไหม เอ้ย ตก ลื่น โอเค เอาของไปขายทีนี้ ขายกระเป๋า ใครจะให้ โอ้ย อยากให้เหรอ เป็นเพื่อนกันเนาะ ขายนี่ อยากเป็นเพื่อนกันเนาะ ฮะ โอเค เอาล่ะ เล่น เล่นเพื่อทำช่องอะ พอดีคลิปผมน่าจะเออเลอเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่
ฟาดได้บัด
มันทำรหัสเอง เดี๋ยว
เข้าเล่นโทรศัพท์
แป๊บหนึ่งผมกำลังทำช่องอยู่ ไปไปขายของก่อน เอานี่ไปขายก่อน ไม่ใช่สิ เอาร้านเกียร์ ไปร้านเกียร์ ร้านเกียร์นะ เอ้า สต็อก สต็อกหายไปไหนวะ กูซื้อไม่ได้แล้วกูจะทำยังไงวะทีนี้ ไข่นี่ยังฟองซื้อไม่ได้เนี่ย มีสองหมื่นบาท ร้านไปร้าน ร้านนี้ก่อนสิ โอเคแล้วก็ซื้อ แล้วก็อันนี้มา มาปลูกไว้ปลูกที่นี่ อ่ะ เก็บ เก็บสวนเยอะๆก่อน พอ พอดีน่าจะคลิปยาวนะ
กินเยอะนะ
ทุกคนครับ สำหรับวันนี้ก็ จบเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ บาย